สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยากจะมาถามสาวๆว่า คุณรู้หรือไม่ว่าผิวหน้าของคุณเป็นผิวประเภทไหนค่ะ จากที่พัดนะคะได้เจอลูกค้าหลายๆคนนะคะ ทั้งที่มารับบริการนวดหน้าแล้วก็มีมาปรึกษาส่วนตัวนะคะว่าจะใช้ครีมอะไรดี ตัวเองจะใช้ยี่ห้ออะไรดีนะคะ ผิวหน้าของเราเหมาะกับการใช้ครีมแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พัดก็จะอยากให้ทุกคนเช็คผิวตัวเองก่อนนะคะว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมีสภาพผิวแบบไหนนะคะ หลักง่ายๆนะคะ ถ้าเอาแบบเร็วๆก็คือ 1 คุณมีผิวแห้งหรือผิวมันหรือผิวผสมหรือ ผิวธรรมดาค่ะ แต่อีกหนึ่งประเภทนะคะที่พิเศษขึ้นมาก็คือเป็นผิวแพ้ง่ายนะคะ เวลาเราตื่นนอนตอนเช้าค่ะ วิธีเช็คง่ายๆค่ะ หลังจากตื่นนอนแล้วล้างหน้าทำความสะอาดด้วยโฟมล้างหน้าที่เรามีนะคะ จากนั้นเราทิ้งผิวหน้าไว้ 30 นาทีค่ะ โดยที่ยังไม่ต้องทาครีมอะไรเลยนะคะ จากนั้นเอากระดาษทิชชู่ค่ะ ขอเป็นทิชชู่ที่สำหรับซับใบหน้าได้นะคะ บนกล่องทิชชู่จะเขียนว่า facial tissue ค่ะ หรือว่าถ้าใครมีกระดาษซับมันนะคะ ใช้กระดาษซับมันนะคะ จะยิ่งเห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะ เอากระดาษซับมันหรือกระดาษทิชชู่นะคะ มาแนบไว้บนใบหน้าแล้วกดนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่มีน้ำมันออกบริเวณ T-zone นะคะ หน้าผาก จมูกคาง และตรงแก้มเนี่ยมีความแห้งนะคะ ผิวคุณเป็นผิวผสมค่ะ ส่วนใครที่เอากระดาษซับมันหรือกระดาษทิชชู่มาซับหน้านะคะ แล้วทั้งหน้าเลยแก้ม T-zone มีความมันมีน้ำมันออกมานะคะ คุณเป็นผิวมันค่ะ ส่วนใครที่ ทิ้งผิวไว้นะคะ รู้สึกหน้าเริ่มแห้ง เริ่มคันนะคะ หรือว่าบางรายเนี่ยเป็นขุยขาวๆนะคะ คุณมีผิวแห้งค่ะ ส่วนคนที่ผิวปกติเลยนะคะ ดูดีดูปกติเหมือนผิวเด็กนะคะ คุณโชคดีมากค่ะ คุณมีผิวธรรมดานะคะ ส่วนคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ อันนี้ไม่ต้องตรวจสอบนะคะ เจ้าตัวก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรกับผิวหน้าก็ตามนะคะ เราก็จะแพ้มันทุกอย่างนะคะ ผิวอันนี้ก็คือต้อง มีการรักษาเป็นพิเศษนะคะ ลองตรวจสอบผิวกันดูนะคะ ว่าทุกวันนี้เนี่ยเราใช้ครีมที่เราทาหน้าเนี่ยถูกต้องตรงจุดกับผิวของเราหรือเปล่านะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ ดีนะคะกับผิวหน้าของเรานะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อครีมตามกระแสหรือว่าซื้อตามเพื่อนที่เขาบอกว่าดีนะคะ เลือกครีมให้เหมาะกับผิวหน้านะคะ ผิวหน้าของคุณก็จะดีขึ้นค่ะ เพราะผลิตภัณฑ์ที่ดีก็จะช่วยเสริมให้ผิวของคุณดีขึ้นนะคะ